มันหูอยู่ อาจารย์โตสามดอก
ฉายานี้ได้มายังไงคะ
เอา เพิ่นจัดแล้วตอนเช้าเนาะ
ตรงๆเลยสิ
จุดบังไฟสามดอก
ตาดมาจูดต่อกันเลย ทีมงานเจ้าภาพ ใส่แรงๆหน่อยเร็ว เฮ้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 จ้า
ดีนะครับไล่พิน ไล่บ่เก่าและกับบ่ไม่
กลาง
ก็ต้องเล่นดีกว่า ยอม
ตามมาติดๆจะไล่ที่บอร์ดมันม้วนฝากตอนพี่น้องนะคะ
ไล่แฮจากอาจารย์นี่ยังก็ไล่คีย์บอร์ด
อาจารย์เต่าสัน สวัสดีนะคะที่รักกันงานหลากหลายรูปแบบหลายสไตล์นะคะพวกเราทีมงานช.ช้างมิวสิคนะคะ ยกแรกให้มันเอาใจคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วเดี๋ยวเอาใจไว้รุ่นแน่เด้อบัดนี้เด้อ
ขอเสียงเจ้าภาพได้เลย เจ้าภาพจงเจริญเจ้าภาพจงเจริญ ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่นะครับพี่น้อง บ้านโนนจันทา อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ ด้วยนะครับ
เอาอาจารย์วันเดอร์ตีของมะม่วนมาที่นี่
เอาจ้าไปจ้าไป พิเศษคนเอวดีในช่วงนี้ คนโสดอยู่ไหนขอเสียงหน่อยแล้ว ย่อให้ยับไปเลยจัดไปแบบเต็มคาราเบล เต็ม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 คาราเบลเฮ้ยเต็มคาราเบลเต็มคาราเบลคาราเบลคาราเบล สุดยอด พิเศษสาวบุรีรัมย์ช่วงนี้ครับผม เอวดีใส่ไว้
สำหรับภารกิจภาคเช้าเราก็เรียบร้อยกันแล้วครับ
โอ้ย
ฮะ เอามือไปไหมกัน
เฮ้ยโมเมนต์เดี๋ยวเฮ้ย โมเมนต์เดี๋ยว
ฮะ นั่นบอก
เขารู้ย้อนเจ้าเนี่ย เขารู้ย้อนกันนะเขามาปวดเย็บแปดที่เราเนี่ย
มึงมันดมมึงมันดมมึงมันดม เอ้ยได้กินอะไรบ้างวะ
ถึงเมนจันไหนหูพี่ตายกับหอมตาจ้า
มึงเลี้ยกินดูมึงเลี้ยกิน
ข้างล่างกันไหมมันบ่เหม็นตายแล้วเหรอ คู่จิ้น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 อันนี้กดเอาเด้อ
ตาล
กดเอา
ตาล
อันนี้คือคู่จิ้นนะครับไม่ใช่แฟนกันนะครับเขาเป็นคู่จิ้นกันนะครับ
นี่คือ
ดอกมันเงี้ยดอก
FC อาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าเป็นคู่จิ้นกันนะครับ อันนี้ก็คู่จิ้นนะครับ อันนี้ก็คู่จิ้นนะครับ
มันพูดที่พูดอะไรใครอย่างนี้ยังหลัก
อันนี้ก็คู่จิ้น อันนี้ก็คู่จิ้นนะครับ
ในคู่จิ้นกันนะครับแต่จริงเขาเป็นแฟนผม
เอ๊ะขนลุก
ไอ้ใจ รู้จักนี่ปะ
ยาสระผม
เลโซน่า
แลกแต่ซีดไอ้ล่างหี ต้องเห็นดอก
บ๊อบเป็นยัง
เอาไปยั่วต้องเป็ดอ่ะ
น้ำกรดไอ้เจ๊น้ำกรดโซดาละ
เป็ดพอธรรมดาไว้เป็ดโปร
น้ำกรดขาเชื้อ เอาน้ำกรดขาเชื้อ
ชมพู่อีกต่างหาก
น้ำกันแบตเตอรี่อะไอ้เจ๊น้ำกันแบตเตอรี่
ไข่งอนเอา
เป็นขีดตะนุยทั้งสองเจ้าสิ
อ้า อ้าขนลุก
ไข่งัวแห้งอะมันตอนมันเย็นนะเต้เสาหอนนะบ่ ตอนเสาหอนค่ะ
วันนี้เราโชคดีครับบ้านงานใกล้ๆกันครับ
ไปเรื่อยๆยางบ่ฮอด
มันบอก
โล
มาติดตอน
ว่าแม่นได้งานเดียวกันได้จ้าง6 ชั่วโมง
ของชั่วโมง
สองข้าว
กำลังไป
เส้นนี้เราเคยมาครั้งหนึ่งนะครับตอนที่ว่าเราหนีด่านนะครับเรามา ไปซ่อนเราประมาณนั้น
จำได้แต่ว่าหนีด้านถ้าจำหนีได้
หนีด่านนะครับนี่เนี่ยพาดูนี่
แมนที่นี่ที่ว่าเขาหนีด้านไหน
ไก่ตัวนั้นยังได้ไก่ตัวนั้นยังไม่ได้ขายเลยครับไก่ตัวนั้นยังเลี้ยง
ที่ว่าไอ้ที่
โมฟังไปตีโม
เราเขารับดอกไม้อ่ะ
ฟังไปตีอ่ะ
ตอนบ่ายไปบ้านอะไรครับ ตอนบ่ายบ้านอะไร บ้านงาน
เลี้ยงได้หลายๆเนาะ
ขอบคุณครับผม
ตัวละโมสมมติว่าขายตัวละแสนอยู่ในนี่เป็นล้านตัวมึงได้เป็นแสนล้านอ่ะ
ตอนบ่ายบ้านยังจำได้บ่ บอกมาเนี่ยฮะ
บ้านสามคน
ตะคุณ เอาพี่นะพี่นะพี่นะตอนบ่ายพ่อกัน
เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อกันครับผมหิวข้าวแล้วหิวข้าวแล้วไปกินข้าวก่อนบ๊ายบาย
เจ้า